กระดานแรกเจอแต้ม 2019 เดินหลังครับ เล่นเป็น3ตัวเรียง คู่ต่อสู้มาตรฐาน เป็นแต้มมุมคู่นะครับ ฝั่งคู่ต่อสู้ยกหาง จังหวะนี้ก็ต่อตัวสูงทิ้ง ออกตัวนี้ครับ คู่ต่อสู้แทรกนะครับปิด กันไว้ก่อนครับ เดินได้ตัวเดียวครับลงไป ต่อไปครับ จังหวะนี้ผมปิดครับ เดินขึ้นไป คู่ต่อสู้เส้นนะครับแล้วก็ กดกิน ตรงนี้แก้ได้ดีครับ มาถึงตรงนี้ทำอะไรกันไม่ได้นะครับ กระดานที่1เสมอกันไป กระดานที่2ครับ เดินก่อนขึ้นสูงครับ เล่นเป็นหมากมาตรฐาน คู่ต่อสู้3ตัวเรียงจังหวะนี้ก็ ต่อครับ เล่นแต้มหัวมังกรเร็วเลยครับ คู่ต่อสู้ปิดนะครับไม่ให้พัง2ออกตัวล่างครับ ปิด ไปครับคนละตัว กดกิน ได้เปรียบ1ตัวนะครับ ไหลขึ้นไปครับ หมากมากกว่านะครับพยายามแลกตัวหมากนะครับถ้ามีจังหวะก็แลกตัวหมากออก ถ้าตัวหมากยังเยอะๆมีโอกาสโดน2โดนอะไรได้นะครับ คู่ต่อสู้ยอมแพ้ไปครับ เปลี่ยนผู้เล่นนะครับ ขึ้นไปเหมือนเดิมนะครับ จะเล่นแต้มมุมคู่ จังหวะนี้ถ้าเดิน6ไป10เขาอาจจะยิงเข้ามุม ก็เลยเปลี่ยนมาเดิน6มา9ครับ ออกตัวนี้ครับ ขึ้นไปครับ มาตรฐานตัดข้าง กับมุมคู่นะครับ รูปจะคล้ายๆกันนะครับช่วงกลางกระดาน ถ้าใครจำไม่ดีนะครับสับสน ก็อาจจะแพ้ได้ครับ ตั้งต่อครับ ขึ้นไป กินครับ เข้าฮอตไล่กิน คู่ต่อสู้แรกนะครับ จังหวะนี้เรามากดกินฟรีครับ คู่ต่อสู้ยอมแพ้ กระดานที่4ครับกระดานสุดท้ายครับ เปิดเป็นหมากมาตรฐาน ช่วงนี้ก็พยายามจะเดินมาตรฐานกับ สามเหลี่ยมมุมคู่นะครับ พยายามเดินให้ดูบ่อยๆนะครับ เพื่อนๆจะได้ความรู้ ถ้าจำหลายหมาก มันจำไม่ได้ครับไม่ได้อะไร หมากฮอส ต้องเดินรูปเดียวซ้ำๆนะครับเดินบ่อยๆเดินให้ชินเดินให้จำให้ได้ ขึ้นไปครับ เข้าฮอส ออกเบี้ยมากันครับ ตรงนี้ก็แลกคนละตัวครับ เสมอกันไปครับเกมนี้ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ